หวัดดีค่ะ ค่ำแล้วค่ะ มาแต่ไสน้อเนาะ
มาตาเปียน้อย เอฟ ซี เปียน้อยเด้เนี่ย
บ่โอ๊ยแฟนคลับ
จ้ามาขายของ
มาแล้วก็สิอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง
จ้า อุ้งอิงอุ้งอิงคือกันนั่นล่ะค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ น้อยน้อยนี่ก็แม่นติหนิ
จ้าแม่นหลานชายค่ะ
โอ้ เอา ขอบคุณ มื้อแลงให้เบิ่งให้มีความสุขเด้อ
ค่ะมื้อแลงอูจ้า ขอบคุณค่ะ
อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอย่างเดียว
อุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอย่างเดียว
กำลังมาอุ๋งอิ๋งก็ดาย ไป
แม่น
มื้อนี้ไป cover ตอนนางไป cover เพลง
อยู่ไส
อั่น จบแบบบ่เท่
อ๋อติ
ของพ่อพ่อโจอือ
ของพอของพอโจ
ๆ พ่อ พ่อเพิ่นพาไป
ป๊า ด
เอา เอา
คนหลายหลายเด่นถ้าเบิ่งเด้อนี่
จ้า ล่ะ เดี๋ยวนี้หลายกว่าซุมื้อ
หลาย
โอ้ หลายหลายทุกบ่อน
แม่น แม่น
หลายทุกบ่อน
แม่นสุบอน
คุณนายแม่ก็มาฮอด หัวแต่มาฮอดว่างหั้นเดะ
จ้า
มาฮอดแล้วบัดนี้ก็ย่างไป อั่น ทักทายกับพี่กับน้องเบิ่งกันนะ
ค่ะ
หน้าร้านว่าซั้นดอก มื้อวานมาค่ำบ่ได้ทักทายกับพี่น้อง
แม่นอยู่มาโลด มื้อวานไปเล่นอยู่ไส
อ้าว มื้อวานก็เล่นอยู่แถวสกลนคร
โอ้สกลนคร
เออ หั้นตั่ว
แม่น
เอาไปแล้ว
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โชคดี มีแรง
อันคุณแม่
จ้ะ หวัดดีค่ะ
อันน้องมานะเพิ่นมีไฟมันนี่อย่าให้เพิ่นเอาออกเด้อค่ะเด้อ
เป็นหยังล่ะ
ไฟเศรษฐีค่ะ
ไผเศรษฐีติบ่
ค่ะอย่าอย่าออกเด้อค่ะบอกเพิ่นแหน่เด้อ
เอ้าคุณแม่ท้วงแต่ทีแรกเดะ คุณแม่ท้วงแต่ทีแรกพู้นเดะ ท้วงว่านี่ไฟเสน่ห์อยู่ตรงนี้อยู่หัวคิ้ว
แม่ เด็กน้อยเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นมักเอาออกว่าจังซั่นที่แม่อย่าให้เพิ่นออกเด้อค่ะเด้อไฟเศรษฐ
ติ จ้าจ้า เดี๋ยว เดี๋ยวีย่าจะบอกเขา
บอกบอกเพิ่นแหน่เด้อค่ะเด้อ
ค่ะไฟเศรษฐี
ไปพ้อเพิ่นน่ะน่ะลืมบอกเพิ่นว่านี่
น้องน้องน้อง อะ ละเบิ่ง สำหรับที่ว่าหมู่เจ้าเบิ่งความรู้สึกแล้ว หมู่เจ้าเบิ่งแกน่ะ เวลาแกออกมาร้องเพลงหมู่เจ้าสิขนลุกคือกันกับอุ๋งอิ๋งบ่
จ้ามักมักหมู่ข่อยหมู่ข่อยเบิ่งซุมื้อแม่บอกเพิ่นเด้อข่อยห่วงแฮงแฮงเขาย้านน้องเอาออก
เออ ๆ เดี๋ยว เดี๋ยวคุณแม่
อย่าให้
คุณนายแม่จะไป
จักปีก็อย่าเอาออกเด้อแม่เด้อจักปีก็อย่าเอาออก
จ้าๆ น้อง น้องสิมี
อันอันคุณแม่อันน้องต้นที่น้องน้องกับน้องต้นน้ำกับน้องฟิล์มมันคือมาตั้งชื่อเป็นปิติแน่
มีเอ หมายถึงจั่งใด
<laughs> เป็นปิติมานะมณีชูใจนั่นแหละ
<laughs> เดี๋ยว ๆ ๆ มันก็สิค่อยเป็นค่อยไปดอก
จ้าที่ได้เป็นเป็นชุดครบเซตแม่ปิติ
เออจ้า จ้า
วีระจังซี่แม่ <laughs> ขอบคุณนะคุณแม่เด้อ
<laughs> มานี มานี มานะ มานะ มานี
วีระปีมึงก็มาเอ้ามึงก็มาเอาบักปิติมาแล้วเห็นน้องมาบักปิติมาแล้วเพราะกันมาคือบ่เอิ้นปิติแค่เนาะเขาอยากอยากฟังชื่อปิติอยู่
<laughs> เออๆ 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 เอ อ เดี๋ยวมันสิค่อยเป็นค่อยไปดอก
จ้าปิติวีระ มา
อันนี้เด้มาแต่ไสซั้นหนิ สวัสดีจ้า
โคราชจ้า
บ้านเดียวกันกับคุณนายแม่นี่บ่ อ๋อ ค่ะ เอ้า คือเป็นลมวีวีมาคือเย็นแท้บัดนี้
ยังว่าจะจังได๋ก็จะว่าจะมาตรงนี้เด้อแม่เด้อ
บ่ ๆ ๆ เพิ่นบ่ให้ตกดอก เพิ่นก็สิป่ายไป เพิ่นสิป่ายไป เจ้าเห็นบ่นี่ ค่อยถอยไปแล้วนั่น เพิ่นเพิ่นสิปัดไปอันเย็นเย็น
น้องอิงไปทางไหนจ้ะน้องอิงไปทางไหนแม่
เพิ่นสิเอาอันเย็นเย็นมา น้องบ่ทันมา น้องไป cover เพลง จบแบบบ่เท่
จบแบบบ่เท่
ค่ะ ของพ่อโจ
โอ้ยวันที่น้องอุ๋งอิงออกเพลงข่อยกดให้ว่าสั่นโอ้ย
ขอบคุณหลาย
แม่นกดให้ตั้งแม่เสียบ่ตื่นเช้าขึ้นมาข่อยก็เฮ็ดงานข่อยก็ข่อยก็เบิ่งน้องอุ๋งอิงก่อนแม่ลงหลายเริ่มเบิ่งดีดี
ๆขอบคุณหลายๆ จ้ะ
เบิ่งหลายคลิปก็เฮ็ดงานก็เบิ่งลงลงไปโลด
เฮ็ดหยังหมู่เจ้าก็เบิ่งคือเก่าล่ะเนาะ
คิดเดินคิดขี่แบกเฮียก็ลงไปโลดเบิ่งคือเก่า
เออ ไป ไปเยี่ยวไปขี้ไปตดก็เบิ่งคือเก่าล่ะติ
เบิ่งคือเก่า ลงไหลเด้อแม่เด้อเบิ่งดีดีนะ
เออค่ะ ๆ ๆ เบิ่งช่องคุณแม่บ่นี่ เบิ่งช่องคุณแม่มันบ่
บ่เคยได้เบิ่งดอก
หนูช่องไหนก็หนูกด
ฮะ
เพิ่นบอกแต่หนุ่มโจ้
ลงใน TikTok
อือ
แต่
อ้าว ก็เบิ่งให้แหน่ ติดตามให้แหน่ตั่วเนาะ ช่องครัวลำเพลินแหม
ครัวลำเพลิน
อ๋อ
เออช่องครัวลำเพลินแหม
เอาแต่สิกดหาให้เด้อแม่เด้อ
กดหา กดเข้าไปในยูทูบเลย
จ้าจ้าครัวลำเพลิน
ช่องครัวลำเพลินค่ะ กดเข้าไปในยูทูบเลยค่ะ
จ้า
เพราะว่าหมู่เจ้าก็จะเห็นเจ้าของ
พากันเบิ่ง พากันแชร์เพลงให้ว่าซั่นเด้แม่
อืม
โอ้พานั่งแชร์เพลงอยู่หมดมื้อเนาะ
กดเข้าไปในยูทูบเลยจ้ะ ช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพ
มาจะได้พ่อน้องกำลังจมหาน้องมานามันอยู่ไสเนาะห้องน้ำพ่อบ่ดีท่านก็แม่พ่อมั่งนี่
เออ โอ้ เย็น เย็นสบาย เย็นสบาย
เย็นเนาะ
เย็นสบาย
คุณแม่คือยังผู้งามอยู่เนาะแม่แม่จักปีแล้วค่ะขอโทษด้วยค่ะ
ค่ะ หกสิบสี่ หกสิบห้า นี่ล่ะจ้ะ
คุณยังสวยอยู่เนาะคุณแม่เนาะ
แม่เพิ่นสิอยากไปแล้วอย่าคุยกับเพิ่นหลาย
ไปไปเด้อค่ะเด้อ
<laughs> คุยเลยบ่เป็นหยัง คุยเลยไม่เป็นไรๆ
ฝากไปเด้อพ่อหนูมา โดน
กดหรือยังคะ ติดตามหรือยัง?
แต่ได้จะกดติดตามกันได้ค่ะแม่
หนูก็กดติดตามของอันหนุ่มโจ้กับสาวน้อยไว้แล้วเด้อจ้า
อืม
เดี๋ยวสิกดตามของคุณแม่อยู่
ของคุณแม่
จ้า
ช่องครัวลำเพลิน
ค่ะ
ในยูทูบ
ครอบครัวครอบครัวลำเพลิน
ช่องครัวลำเพลิน
ครอบครัวลำเพลิน
คุณแม่สุภาพ สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ใช่ใช่ใช่
ค่ะๆๆเออกดไปเลย
จะกดหันค่ะคุณแม่กดเบิ่งดอก
กดไปเลยในยูทูบเลยจ้ะ
มื้อนี้เพิ่นจ้างมาเท่าใดกะสามแสนห้าติค่ะเห็นเพิ่นว่า
ก็ มา มารู้จักนำ อั่น หนุ่มโจ้ เพราะว่าหนุ่มโจ้เป็นคนรับงาน
ถามถามเพิ่นนี่เพิ่นว่าสามแสนห้าแล้วเพิ่นนั่งอยู่นี่
อ๋อ
อันนั้นก็คุณมีดอกแม่แต่มีน้องร้องเพลงมันมันอุ้ยน้องอิงคือร้องเพลงมัน
เพราะว่า ช่วง
อัน
ใช่แม่
อันพระเอกนางเอกหลายก็คุ้มอยู่ค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้ก็มีผู้มาออดิชัน มื้อนั้นมื้อนี้มาออดิชัน บัดนี้มันก็มีนักร้องใหม่มา
แม่เส้นก้อนหลายแล้วปีหน้าจังเอาอีก
ฮะ ฮะ
มันมันหลายแล้วล่ะซ้ำนี่พอแล้ว
เออเดี๋ยวนี้ก็ว่าพักอยู่ล่ะ แต่ว่าก็มีมาซุมื้อแหม
เออพักพักก่อน มามาก็เอาเอาซ้ำนี่ก่อนมันหลายแล้ว
มาซุมื้อ เออ
ปีหน้าจังเอาใหม่
มาซุมื้อหนุ่มโจ้ว่าปีหน้าจั่งว่ากัน
เออปีนี้หนูว่าพอแล้วล่ะมันหลายโพด
อือ ๆ ๆ มันก็หลายแล้วคือว่าล่ะก็มาซุมื้อ
เอาปากลูกคอกเป็นตาฮักแล้ว
มื้อละสองหมู่ สามหมู่ สี่หมู่ ว่าบ่เอาปานใดก็มาคือเก่า
หลาย หลายแล้วหลายแล้ว
อัน
บ่เอาปานใดก็มาคือเก่า
หนุ่มโจ้เพิ่นบ่คือไผแหม
ฮะ
เพิ่นเก่ง
เพิ่นเพิ่นทำอัน YouTube เป็นแล้วคำพูดของเพิ่นมันสิดัน
เพิ่นเว้าเป็นเพิ่นเว้าเพิ่นเว้าเป็นแม่แม่
ดันให้คนดังได้แหม
ใช่
มักเพิ่นเว้าเป็น
เพราะว่า เขาสร้างยูทูบมาตั้งแต่แรก
จ้า
เอ่อ ไม่มีใครทำเป็นหรอก
ใช่
เขาก็เรียนรู้มา
น้องอุ๋งอิงกับห้องเพลงม่วน
อืม
แม่จังใดเด็กน้อยไม่ไม่ห้องเพลงเขาดนตรีเอาที่เป็นแม่เนาะว่าแม่นน้องห้องน้องยุกิเสียงดีกว่าน้องยุกิอีกแม่บ่ค่อยฟังเพลงกันเลยโอ้น้องน้องน้องอุ๋งอิงกินขาดแต่บ่ปากดอก
มันมันก็แบบว่าเอกลักษณ์ไผมันเนาะ
แต่ว่าบ่เว้าดอกแม่แต่ว่าก็ดีทั้งสองแหละแต่ว่ามัน
บ่อันอุ๋งอิ๋งนี่เพิ่นมาในลักษณะคนมีบุญลงมาเกิดดอกค่ะ
ห้องอิง
เทวดาน้อย
คนเสียงดี
แม่
คนเสียงดีก็หลายกว่านี้อยู่
เพิ่นมีบุญมาเกิดดอกแม่ แม่ผู้งามก็หลายกว่านี้
อืม
แม่นๆมัน
ผู้งามก็หลายกว่านี้
เขาเป็นเทวดาน้อย
แต่ว่าตอนนี้เฮาจะฮักเพิ่น แม่มุข่อยมักเพิ่นแม่
เพิ่น นั่นล่ะ
อืม อันฟ้าเพิ่นส่งมาตั่ว
แม่
ฟ้า
ป้า
งาน
เพิ่นส่ง
ใส
ป้า
ป้า
ฟ้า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 เพิ่นส่งมา
ป้าป้าเออ
แม่นอยู่ดอก
อืม
เฮ้ยมุข่อยเห็นเพิ่น
เพราะว่าเพราะว่าอุ๋งอิ๋งนี่ถ้าเปรียบเทียบกับคนบ้านหนูนี่ขี้ฮ้ายขี้ฮ้ายเด้อหมดหมู่บ้านก็บ่ขี้ฮ้ายเท่าอุ๋งอิ๋ง
แต่ว่ามุข่อยฮักเพิ่นเว้าซื่อไปเว้าแต่ฮักเพิ่นได้แม่เว้าบ่ได้เว้าว่าสิรังเกียจเพิ่นฮักเพิ่นเด้
เออ
ข่อยตื่นเช้ามาเบิ่งก่อนเลยเด้แม่
ค่ะ
เบิ่งน้องอิงก่อนเลย
เขาก็สิมีเอกลักษณ์ของเขา
แม่น
เขาก็สิมีอะไรอยู่ในตัวเขาที่หลาย
แม่นแต่เห็นหน้า
ๆอย่างที่คนรักคนชอบ
หนูว่าเพิ่นเพิ่นแบบเพิ่นทำบุญมาหลายแหมเพิ่น
เห็นหน้าแล้วฮักเลยแม่
ค่ะ
ทำบุญมาหลายแล้วเกิดมาสิสิมาเก็บเงินคืนเนี่ยนะ
แล้วแล้วแล้วเฮ็ดบุญมานำแม่พร้อม น้องอิงแม่ฟังเด้อแม่ทุกอย่างไม่
ค่ะใช่ ๆๆเพิ่นจั่งส่งมาส
แม่ไม่มีเรื่องบังเอิญแม่
ใช่
ทุกอย่างไม่มีเรื่องบังเอิญ
ค่ะ
ต้องคนทำมาบุญมากับแม่ก็พอโจไม่มีเรื่องบังเอิญค่ะจำไว้เด้อบ่มีเรื่องบังเอิญ
แม่นๆ ถึงถึงได้มาร่วมกันเนาะ
ไม่มีเรื่องบังเอิญค่ะชาติที่เลยมานํกันบ่มีเรื่องบังเอิญน้องปลาลูกคอกมาเนี่ยบ่แม่นบังเอิญนี่น่ะต้องเป็นลูกหลานแม่แต่พวกชาติที่แล้วเด้เนี่ย
ค่ะ อืม แม่น สัตว์แต่ก่อน
เออน้องปลาลูกคอกมาอยู่นั่น
เพิ่นจั่งส่งมา
พอเสร็จนี้มานะพอเสร็จเด็กหน่อยมานะก็พระเอกหุ่นใหญ่นางเอกหุ่นใหญ่หมดเลย
กบมันได้ได้แม่
พวกหนูบ่ได้มาเบิ่งก้อยบ่ได้มาเบิ่งวัดเด้ค่ะ
บ่เบิ่งเด้ซุมนั้นซุมก่อนมามาเบิ่งเด้น่ะ
บ่ได้มาเบิ่งเด้
หนูมาเบิ่งซุมหมู่นี่เด้นี่
โอ้มันเข้ามานี่
โอ้ยเปล่าเปล่าแม่อืมอันแม่ตั้งชื่อเพิ่นว่าปีติแน่เด้อแม่วีระแน่เด้อคันตั้งชื่อนี่แม่สิดึงคนได้มายังไงเลยเด้อแม่
เออมานีมานะปีติวีระ
ให้มัน
เอิ้นแน่เด้อแม่
มี มานีมานะจับป่าลูกะทะ
นั่นละนั่นละนั่นละนั่น
<laughs>
แม่อย่าลืมเอิ้นเด้อแม่ลืมเอิ้นปีติถ้าแม่ตั้งเอิ้นเอิ้นชื่อปี
ละ
เออ
ปีติวีระได้นี่สิเจ๋งมากเลยเด้อแม่อย่าลืมเอิ้นเด้อเอิ้นจริงจังแน่มันจังก็ได้เอิ้นโลดเด้อ
เออ เออๆๆเออๆๆ เออ มันจั่งสิโคงว่าติ
มันสิคบกัน
ให้มันโคงกันเดะเนาะ
มานีวีระมานะเอาให้คบกันเด้อแม่
อืม มานี
คนสิได้หัวเด้
แล้วก็มานะ
ชูใจคนสิหัวคนสิมักแบบหลงเลยนะแม่กันได้คบนี่
อืม เออ มันจั่งสิโคงเนาะแม่เนาะ
แม่เด็กน้อยรุ่นมุกคอยนำไผบ่ฮู้จักมานีมานะชูใจ
เด้อ
วีระปิติ
เดี๋ยวๆ มิ มานีนี่ต้องให้เป็น อ่า ต้นน้ำเนาะ มานีให้
วีระเอาวีระ
เออ
ต้นน่ะเป็นวีระแล้วก็
วีระ
บักฟิล์มน่ะเป็นปิติ
เออ ปิติ มานี มานี ผู้ใดสิเป็นมานี
เอาไว้ก่อนเอาตัวชูใจก่อนก็ได้แม่เอาวีระกับปิติก่อนเด้อหาแม่ค่ะที่หาหามานี่จักคนนึง
<chuckles> เออ โอ้ มาเย็นดีแท้แม่บาด
เห็นเนาะ
คันแม่ได้ชุดนี้มานะแม่บ่มีไผสู้ได้เลย
โอ้ยไปไหนเรียกเขาว่าสาหายในบัดนี้
ผู้ข่อยว่า
ไปแล้วสาดหายเดะบัดนี้
แล้วก็ว่าสาหายเด้
บ่เอาแนวเต็งไว้ บ่เอาแนวเต็งไว้เนาะ
มานีมานะมานีมานะปิติ
เออ
ชูใจ
อยู่ด้านหลังนี่
เออ
คันแม่ได้ชุดนี้มานะแม่บ่มีบ่มีไผสู้เลยวรรณคดีเก่านี่แม่บ่มีไผสู้เลยคันตั้งชื่อแบบ
เอ อๆๆมานี
วีระ
มานะ วีระ ชูใจ
ชูใจ
มานี มานะ วีระ ชูใจ
น้องน้องวินเป็นหัวหน้าปลาลูกคอก
อืม มานี มานะ วีระ ชูใจ
แม่นค่ะเอาคันแม่ได้ชุดนี้นะใครก็สู้บ่ได้แม่
เนาะ อืม
อีหลีมุข่อยนะคิดอู้ดอกปิติมาแล้วปิติแบบ
ปิติ ปิติ มานี
จ้าอย่าลืมเอิ้นปิติเด้อแม่เด้อบอกพ่อโจในเด้อ
มานีผู้ใดสิเป็นมานีบัดนี้ เอ้า ผู้ใด
แม่จังหาทีหลังแม่จังหาหามานี่คนหนึ่งเด้อแม่เด้อ
หาขึ้นแล้ว
<chuckles>
หามา
ผู้ใด
หามานี่เอามานี่ชูใจมีแล้วเอาให้ได้เด้อแม่เด้อ
เอา เอาเอาคุณแม่ เดี๋ยว อั่น
ช่วงนี้วงสาวหน่อย
เดี๋ยวอั่น คุณแม่สิเข้าไป
ช่วงนี้
ไปเบิ่ง
จ้าจ้าจ้าเป็นคุณแม่ฝากคุณหลานเด้อมาคุยนำเด้อ
ไปเบิ่งแนวกินก่อน ซื้อปลามาสิไปนึ่งปลานึ่งหยัง
จ้าจ้าจ้า มาพอคุณแม่ก็ดีใจแห้งแล้ว
ซื้อปลามาแต่ตลาด ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี
สาว
แม่ขอบคุณ
ค่ะ
หน่อย
ค่ะ
ขอให้หมู่เจ้ามีความสุขอย่าเจ็บอย่าจน
สาวหน่อยดังก็สู้เล็กหน่อยจ้ะ
จ้าสิได้นำเบิ่งคุณแม่ตลอดนะคะ
เด้อ ให้สุขภาพแข็งแรง วันนี้มาดูหมอลำให้มีความสุขทุกคนนะคะ อ่า ให้มีความสุข
แม่คุณแม่อย่าลืม
อย่าเจ็บอย่าจน สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงตลอดไป
ปีติเด้อจ้า จ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ โพดโพบักโมบักแตง จวดจ๊าดฟาดบึ้ม พะนะ สโลแกนของ อั่น คุณแม่สุภาพ
โอ้
ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน <laughs>
ขอบคุณนะแม่เด้อมาคุยนำเด้อ
ขอบคุณค่ะ